สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงเคียฟประเทศยูเครนเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม ว่าสภานิติบัญญัติแห่งชาติของยูเครนมีมติเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมารับรองชุดมาตรการคว่ำบาตรของอิหร่านที่รวมถึงการแบนสินค้าทางทหารและสินค้าใช้สองทางและการระงับข้อตกลงทางเศรษฐกิจและการเงินตลอดจนความร่วมมือทางเทคโนโลยีเป็นเวลา 50 ปีแม้มาตรการดังกล่าวต้องได้รับการลงนามจากประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้แต่ทุกฝ่ายเชื่อมั่นว่าไม่มีปัญหาโดยรัฐบาลเคียฟลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตกับรัฐบาลเตหะรานเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วทั้งนี้ผู้นำยูเครนกล่าวว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่ารัฐบาลเตหะรานยังคงสนับสนุนและสมคบคิดกับการปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครนโดยนับตั้งแต่การสู้รบเปิดฉากเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 รัฐบาลเคียฟกล่าวว่ารัสเซียใช้อากาศยานไร้คนขับแบบติดอาวุธมาแล้วไม่น้อยกว่า 1,160 ลำขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านออกแถลงการโต้ตอบว่าเซเลนสกี้เป็นบุคคลที่เสพสื่อโฆษณาชวนเชื่อและสื่อตะวันตกมากเกินไปเพื่อเรียกร้องความสนับสนุนทางทหารและการเงินจากกลุ่มประเทศตะวันตกเพื่อให้ได้มากที่สุดเท่านั้นเอง